เข้าใจนิสัยเสร็จ รู้ขาขึ้นเห็นขาลงก่อนใคร วิธีแรกนะครับที่เราจะเห็นจุดเริ่มขาขึ้น แล้วก็เริ่มขาลงก่อนใคร แบบที่หนึ่ง ให้เราสังเกตตลาดหุ้นต่างประเทศครับ เพราะตลาดหุ้นต่างประเทศกับตัว SET Index เนี่ยมักจะมีทางคล้ายกันนะครับ ในภาพแรกเนี่ยเราจะเห็นเลยนะครับว่าตัวดาวโจนส์เนี่ย และ SET Index เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วจะทิศทางคล้ายๆกันนะครับ เมื่อไหร่ที่ดาวโจนส์เป็นขาขึ้นเนี่ยเซ็ตก็มักจะเป็นขาขึ้นตาม แต่นะครับไม่ถึงกับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ส่วนใหญ่มักจะเป็นแบบนั้น บางครั้งเซ็ตอาจจะมีทิศทางแตกต่างดาวโจนส์บ้าง แต่ส่วนใหญ่มักเป็นประเภทที่ว่าดาวโจนส์ขึ้น แต่เซ็ตเราอาจจะมีปัจจัยภายในครับทำให้เซ็ตของเราลงที่ดาวโจนส์ขาขึ้นก็เกิดได้ แต่ถ้าไม่มีเหตุการณ์พิเศษ เวลาดาวโจนส์เป็นขาขึ้นเซ็ตมักเป็นขาขึ้นตามครับ มาดูภาพที่สองกันนะครับ ภาพที่สองเนี่ย เป็นตัวย่อที่ท่านเคยได้ยินมาก่อน ที ไอ พี ครับ T คือ Thailand คือเซ็ตนั่นเองนะครับ I อินโดนีเซียนะครับ แล้วก็ P คือฟิลิปปินส์นั่นเอง ต้องบอกนะครับสามประเทศนี้เนี่ยจะเป็นประเทศไทยนะครับ อินโดและฟิลิปปินส์เนี่ยตลาดหุ้นของสามประเทศนี้จะมีทิศทางการแกว่งที่คล้ายๆคลึงกันครับ ทั้งนี้ก็เป็นเพราะว่าเวลาเงินต่างชาติเนี่ยไหลเข้ามาในตลาดหุ้นทั้งสามประเทศนี้เนี่ย มักจะมีทิศทางที่เกิดขึ้นในเวลาไล่เลี่ยกันนะครับ ไม่ว่าเงินต่างชาติจะไหลเข้าหรือไหลออกก็ตามนะครับทำให้การกลับทิศเป็นขาขึ้นขาลงของสามประเทศนี้ มักจะมีรูปร่างหน้าตาหรือทรงเนี่ยที่คล้ายคลึงกันและเกิดในเวลาไล่เลี่ยกันเป็นส่วนใหญ่ครับ